สวัสดีค่ะ ลืมถอดแว่นโทษทีค่ะ หลังจากที่หายกันไปนานนะคะ วันนี้นะคะจ๊ะจ๋าก็กลับมาแล้วค่ะ ตอนนี้ pasjel เนี่ยมีทั้งหมด 5 ตัวแล้ว จากที่ตอนนั้นเคย Review แบบตอนแรกๆเลย Silver Pink Facial Mask แล้วตอนนี้เราก็มีแบบน้องใหม่ที่แบบกำลังมาแรงมากที่แบบเพื่อนๆแบบชอบกันเยอะมากก็เลยแบบจะมา Review ให้ดูนะคะ คือตัวนี้ Sweet Sugar Scrub นะคะ เดี๋ยวแกะกันเลยใหม่ๆ ตอนนี้นะคะ pasjel มีของปลอมนะคะ ขอพูดอีกหนึ่งรอบ ของจริงก็จะเป็นอย่างนี้ค่ะ มีสติกเกอร์กันปลอมแกะชิ้นออกมาก่อนนะคะ แล้วก็ดูได้นะคะบาร์โค้ดของแท้ค่ะยิงได้นะคะ เปิดกล่องออกมา 1 2 3 เจอคำว่า I love pasjel เอ้ย we love pasjel we love pasjel แล้วคราวนี้ จะมาบอกถึงสรรพคุณหลักๆนะคะของ Sweet Sugar Scrub กัน Sweet Sugar Scrub เนี่ยหลักๆของมันแล้วเนี่ยมีว่านหางจระเข้แล้วก็ไข่ปลาคาเวียร์แล้วก็หอมหัวใหญ่แล้วก็วิตามินหลายๆอย่างเลยที่บำรุงผิวทำให้ผิวขาวผัดเซลล์ผิวที่ตายไปแล้วและที่สำคัญนะใช้กับหน้าได้ด้วยนี่วิธีใช้ก็คือนี่ ใช้กับหน้านะคะก็ ตรงไหนที่มีสิวหรือว่ามีจุดด่างดำ สิวเซียนจุดด่างดำนู่นนี่อะไรอย่างเงี้ย สามารถเอา Sweet Sugar Scrub เนี้ย มา scrub แล้วทิ้งเอาไว้10 นาทีนะคะลดการอักเสบของสิวเพื่อให้รูขุมขนกระชับขึ้นด้วย นี่ค่ะก็ scrub ไปเลยนะ scrub ไป หน้าไม่พอ แขนก็ scrub ได้ค่ะ ข้อศอกนะคะคน scrub ไปพอ scrub เสร็จอาบน้ำเสร็จทา Mighty Smooth ตัวเองก็ scrub ไป แล้วก็ทิ้งไว้15 นาที ร้องเพลงไปก็ได้ ในความรู้สึกส่วนตัวเนี่ย scrub แล้วรู้สึกสดชื่นเหมือนแบบว่าเราไปมหาลัยไปโรงเรียนอะไรอย่างเงี้ยเจอแดดมาทั้งวันเจอฝุ่นอะไรอย่างเงี้ย scrub ก็แบบให้ feeling ที่ดีกับเราให้รู้สึกตัวสะอาดอะไรอย่างเงี้ย คือจริงๆแล้วอะถ้าเกิดว่ามา Review ได้ก็อยากจะ Review หลายๆตัวใช่ไหมแต่ว่าที่มาเลือก Review ตัวเนี้ยเพราะว่ามันสรรพคุณเยอะมาก ก็เลยอยากจะเอามา Review ให้เพื่อนๆดูแล้วก็ใช้กันเพราะว่าจ๊ะจ๋าใช้เป็นประจำนะคะ ขอมัดผมก่อน นี่ ใครที่ถามว่าขาวจังเลยอะไรอย่างนี้ เพราะว่าดูแลผิวดีนะคะ เพราะว่าเนี่ย scrub อยู่ตลอดค่ะ scrub ทุกทั้งหมดเลยค่ะ แล้วก็ปกติแล้วเป็นคนขาลายค่ะ เป็นคนขาลายคือไม่ใช่แตกลายนะ เป็นคนขาแบบ ขามีจุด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 จากยุงกัดอะไรเงี้ย จากพวกที่โดนยุงกัดโดนนู่นโดนนี่ แต่ว่า พอมาลองตัวเนี้ย พอมาลองใช้ตัวเนี้ย แล้วก็แต้มพีเชีย skin ไปด้วยค่ะ ตอนนี้ขาแบบ เนียนเนียนขึ้นเยอะเลย พูดจริงๆ อันนี้ confirm เลย สาวๆ คนไหนที่ขาลายแล้วแบบอยากใส่ส้นสูงแล้วแบบขาสวยๆอ่ะ เห็นปะพวกแบบดาราเขาชอบใส่กันนะอิจฉาชอบอยากสวยอย่างนั้นก็แบบ ก็ดูแลกันอย่างนี้ได้ค่ะ ราคา 450 ค่ะ แล้วก็ ขอบอกว่ามันหอมติดตัวไปเลยนะ ถูกพอเราแบบใช้ scrub ไปเสร็จแล้วก็ทิ้งไว้ 15 นาทีใช่ปะทิ้งไว้ 15 นาทีแล้วก็ไปอาบน้ำ ไหนๆก็ไหนๆแล้ว ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆ คนไหนที่เคยใช้ pasjel อยู่แล้วมาดูคลิปนี้นะคะ ก็ ก่อนอื่นเลยขอขอบคุณนะคะ ขอบคุณมากๆเลยที่ทำให้หนูมีวันนี้ เพราะว่า ตื่นเต้นน่ะ pasjel ไปแบบถึงเมกา ฟิลิปปินส์ อินโด จีนแบบ ไปไกลมาก ไม่คิดเลย แล้วก็ แบบขอบคุณทุกคนมากค่ะ ที่แบบอุดหนุนเรา ตอนนี้จ๊ะจ๋าก็ scrub ทิ้งไว้แล้วนะคะ ทิ้งไว้ประมาณ 10-15 นาทีเท่านั้นค่ะ หน้าก็ค้างไว้ ค้างไว้ ค้างไว้ แล้วเดี๋ยวเรามาดูกัน ตอนนี้นะคะ ก็อาบน้ำเสร็จแล้วค่ะ สระผมอาบน้ำเรียบร้อย ล้างออกมาแล้ว รู้สึกว่า fresh มากกับผิว รู้สึกดี รู้สึกแบบ happy ที่ได้ใช้มาก พอล้างออกมาแล้วก็ผิวเป็นอย่างเงี้ย เนียนนะ เนียน เนียนขึ้นนุ่มด้วยขาวด้วยก็ชอบค่ะ นี่นะ Sweet Sugar Scrub นะคะ ก็สามารถหาซื้อได้ค่ะที่ www.pasjel.com หรือว่าจะเข้าไปที่ IG ของ pasjel แล้วไปส่องก็ได้ว่ามีโปรโมชั่นอะไรบ้าง หรืออีกอย่างหนึ่งจะเข้าไปทาง Facebook เพื่อนๆคนไหนที่เล่น Facebook นะคะ ก็เข้าไปที่ www.facebook.com/pasjelskincare นะคะ หรือว่าถ้าเกิดว่าคนไหนไม่สนละ ดูแล้วอยากได้ละ อย่างนี้ก็เข้าไปได้เลยที่เข้า LINE แล้วก็ add LINE ID ที่ pasjel_cr นะคะ ไม่มีอะไรแล้ว ไปแล้ว บ๊ายบาย
ใจเสมอ